ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยกับการรีวิวเกมมือถือนะครับ คราวนี้เรามารีวิวเกมมือถือที่เป็นเกมจีนมาก่อน แปลเป็นญี่ปุ่นแล้ว และตอนนี้ก็แปลภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อเกมก็คือ Heroes Warsong นั่นเองนะ Warsong คำนี้เขียนติดกันเลยนะครับ War ก็สงคราม Song ก็ร้องเพลงนะครับ ก็ไม่รู้จะแปลเป็นไทยว่ายังไงดีนะฮะอ่ะก็ เป็นเกมแนว RPG ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ใครที่เคยดูเวอร์ชั่นญี่ปุ่นที่ผมรีวิวไปแล้วเนี่ย ดูอันนี้ใหม่ได้ เพราะมันจะมีบางอย่างที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเข้าสู่เกมกันเลยก็แล้วกันนะครับ นี่นะฮะก็ล็อกอินด้วย WeChat ก็ได้ Facebook ก็ได้หรือ Guest ก็ได้ แนะนำให้ล็อกอินด้วย Facebook เพราะว่ามันจะมีแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะโบนัสเงินหรืออะไรให้ด้วยหลังจบ dungeon นะครับเดี๋ยวขอใส่สักครู่ครับ โอเคล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีผมเล่นมาแล้วแหละในเวอร์ชันอังกฤษเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ปรับไปเลเวล10กว่าแล้วนะ ก็เราจะมาดูระบบนะ อาจจะไม่ได้รีวิวตั้งแต่แรกเหมือนเกมญี่ปุ่นนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้ว ไม่ได้มีอะไรที่ต้องพูดเป็นประเด็นมากมายนะ มาลองสร้างตัวละครกันนะครับ ในเวอร์ชันนี้ก็ยังมีอาชีพเหมือนเดิมคือ Warrior นักรบนะครับ Damage กับ Survival หรือความถึกเนี่ยสูงมากนะครับ Mage ก็เรื่องของเวทมนต์นะครับ ก็จะสูงมาก Priest ก็เรื่องของการ support นะครับ ก็ skill มันนะ support แต่ status เนี่ยก็จะมีเรื่องของ Magic กับ Speed ที่ค่อนข้างเยอะ สุดท้าย Ranger ยังไม่เปิดนะครับแหมน่าเสียดายครับทั้งที่ญี่ปุ่นน่ะมันเปิดตั้งแต่แรกแล้วนะอ่ะก็เดี๋ยวสร้าง Warrior แล้วกันนะฮะ ก็มีเรื่องของการแต่งตัวนะครับ ก็แต่งตัวได้ครับ ก็จะมีสีผมก็ทรงผม แต่งเสื้อไม่ให้แต่งเสื้อแต่ง ตาได้ครับ อยากจะได้แบบโครงคิ้วเป็นยังไงตาเป็นยังไงนะสีของตาอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างที่จะละเอียด ปากอยากจะได้แบบไหน มีลายสักไหมอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ชุดนะครับ costume นะเริ่มต้นจะเอายังไงนะซึ่งเดี๋ยวมันก็มีพัฒนาด้วยเรื่องของ costume ก็มาสร้างกันเองนะครับมาสร้างกันเองนะตอนนี้ก็เปิดแค่3อาชีพน่าเสียดาย Ranger จริงๆ เดี๋ยวผมจะเล่นต่อจากของเดิมเลยนะฮะก็เนี่ยครับเลเวล19แล้วเล่นเป็น Priest เหมือนเดิมครับยังไม่เปลี่ยนใจครับ เข้าสู่เกมนะครับ หน้าตาก็ยังคงเดิมนะฮะเห็นไหม หน้าตรงหน้าตาน่ารักแค่มีรายละเอียดปลีกย่อยแตกต่างกันไปหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ระบบหลักของเกมนี้มีอะไรบ้าง อันแรกเลยนะครับ Fight นะครับ คือไปลุย dungeon นั่นเอง ซึ่งจะเป็นแผนที่แบบนี้ครับ และเมื่อเราผ่านด่านไปเรื่อยๆ ระบบก็จะเปิดขึ้น แล้วก็พวก dungeon ใหม่ๆ ก็จะเปิดขึ้นเช่นกัน อย่างเช่นอันนี้ครับ Stellar Hunting นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้รูปแบบหนึ่งที่จะได้ของค่อนข้างเยอะนะฮะ ได้ของที่เอาไว้ใช้ในการอัปเกรดเหล่ามนต์อสูรของเรา มีมนต์อสูรด้วยนะ และอันนี้เป็นต้นนะครับมังกรนะครับ Dragon Coven นะครับก็มีเหมือนกัน ซึ่งรู้สึกตอนนี้เปิดอยู่นะฮะผมเข้าไปลุยเลยก็แล้วกันนะครับไหนๆก็มีแล้ว ก็ไปลุยนะฮะเกมนี้ก็จะมีเรื่องของการจัดทีม formation ด้วยนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยไอ้คำว่าเช้านี่คือยั่วยุนั่นเองนะครับคือคนนี้จะมีโอกาสโดนโจมตี 75% แล้วก็ถ้าเกิดไว้ตรงนี้จะเพิ่ม status ด้วย Max HP 70 อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งตอนนี้ยังไม่มี formation อื่นนะครับ ยังไม่มีนะ มีแค่ balance นะครับ ส่วนญี่ปุ่นมีโจมตีกับ defense ด้วย มา3 formation เลยทีเดียว และก็อัปเกรด formation ไม่ได้นะครับแหมเนี่ยแหละคือที่แตกต่างนะ อันนี้ก็คือใครชอบญี่ปุ่นก็เล่นญี่ปุ่น ใครชอบอังกฤษก็เล่นอังกฤษกันละกัน มันต่างกันเล็กน้อยนะครับ โอเคนะฮะงั้นนี่คือจะไปบู๊กับมังกรแล้วนะครับ ไปดิ มีคนมากันเต็มเลย warm up แอดมินฮะ warm up กันนิดนึงฮะ Batting period end อ้าวจบแล้วเหรอ เมื่อกี้เห็นมันยังบอกอยู่เลยว่าสู้ได้ แสดงว่าผมมาช้าไป แหม ลอง challenge ดูนะครับ โอเคนะครับ มีมังกรอยู่จริงด้วยครับไปบวกเลย โอ้ยยังไม่ทันไรเลยหงอคงผมจะรู้แล้ว เรียกมนต์อสูรมาช่วยก่อนมาครับ นี่คือคนแรกที่เรามีนะฮะ ซีวาใช่ปะไม่รู้แหละ ใช้ไปก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ลำดับที่41ครับ แป๊บเดียวตายแล้วอ่ะ เลือดมันมีตั้ง179หรอโอ้โห ใช้ skill เร็ว ไม่ทันนะครับ แป๊บเดียวร่วงเลยนะฮะ โหดจริงๆมังกรตัวนี้ คือต้องไปเก็บเวลไปทำอะไรให้ทีมเราเจ๋งๆก่อนนะถึงจะไปบวกได้ เฮ้ยแต่ทำเป็นเล่นไปนะ ผมอันดับ36นะ <laughs> นะ ไม่รู้บวกได้กี่อ๋อนี่ต้องรอ cooldown แล้วถึงจะเข้าไปบวกได้เรื่อยจนกว่ามังกรจะตายหรือเวลาหมดอะนะครับ แล้วมังกรตายเนี่ยก็จะได้รับรางวัลกัน ซึ่งมังกรเนี่ยจะมา2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่ม นะครับ2 ทุ่มของเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วตอนนี้บ้านเราก็1 ทุ่มนะฮะแสดงว่า คือมันเป็นจีนไงจีนจะเร็วกว่าเราชั่วโมงหนึ่งก็คือ1 ทุ่มก็เข้ามาตีมังกรได้โชคดีครับตอนนี้มารีวิวตอนที่มีระบบมังกรพอดีนะฮะก็แนะนำให้มาลงกันละกัน จะได้ของขำๆด้วยนะครับเป็นรางวัลตอบแทนไป ส่วน dungeon ธรรมดานะครับนี่ก็มาลองดูกันผมถึง dungeon chapter 3แล้ว มาดูการต่อสู้แบบธรรมดากันว่าเป็นยังไงนะฮะและเกมนี้ดีนะมันจะบอกเลยว่าเฮ้ยผ่านด่านไหนด่านไหนเนี่ยจะมีระบบอะไรเปิดขึ้นนะครับแน่ๆเดี๋ยวผมผ่านด่านนี้จะได้เกี่ยวกับระบบปีกแล้วเจ๋งวะล่ะ ไปบวกครับบวก การต่อสู้นะ dungeon ก็ ไม่ได้มีพิสดารอะไรมากนะเพราะมัน auto ครับเราไม่ต้องทำอะไรมาก คอยกด skill เองก็ได้นะฮะแต่ว่าผมตั้ง auto ได้แล้วไงมันผ่านด่านแค่ map แรกอ่ะมันก็จะ auto ได้นะครับ ปรับมุมกล้องได้อิสระครับอยากจะดูอะไรยังไงเห็นไหมดูความสวยงามของฉากหลังอะไรเงี้ยได้ ไม่ต้องทำอะไรครับชิวๆอ๋อมีแค่ skill นี้ เวลาเจอบอสอะไรเงี้ยคือมันเป็นคำสั่งที่จะให้เราลุมสกรรม monster ตัวใดตัวหนึ่ง <laughs> นะที่เหลือคือ auto มันจะกดให้นะครับนี่เอานี่มีศัตรูตัวเดียว ก็ไม่รู้จะกดทำไมนะครับ เนี่ยศัตรูก็เนี่ยนะ คือเกมนี้ทำค่อนข้างดีนะเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ากราฟิกอ่ะไม่อลังการเท่าเซิร์ฟญี่ปุ่นนะคือไม่รู้ว่ามันปรับได้หรืออะไรยังไงนะแต่คือรู้สึกได้เลยอ่ะ ว่ามันไม่ได้ค่อยอลังการเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยครับนี่แหละครับการต่อสู้นะฮะ ถ้าเกิดไม่มีคนไหนตายเลยก็จะได้3ดาวนะครับชิงเห็นไหม3ดาวแล้วไงครับก็สามารถลง dungeon นี้ได้แบบกด skip ไงกดผ่านได้เลยอะไรอย่างนั้นอ่ะ นะเกมแนวนี้ก็คือระบบมันก็จะคล้ายๆกัน ในบางจุดเนี่ยผมผ่านอะไรใช่ไหมก็เนี่ย sweep ได้นะครับหรือจะ sweep 10 ครั้งเลยก็ได้ นะครับเนี่ยแหละ เป็นลักษณะการลง dungeon นะครับก็แนะนำให้ลงเรื่อยๆยันถ้าเกิดไม่ไหวอ่ะเราจะค่อยมาอัปเกรดเรื่องของฮีโร่ พูดถึงเรื่องระบบต่อมาเลยนะครับนี่คือการต่อสู้นะฮะก็จะสังเกตว่ามีหลายระบบมังกรเอย dungeon พิเศษซึ่งไม่ได้มีแค่นี้เดี๋ยวมีอีกตามเนื้อเรื่องที่เราเปิดขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับพูดถึงฮีโร่ก็ต้องจัดการกับฮีโร่ก่อนนะครับกดตรงไหนก็ได้ครับที่ฮีโร่ตรงนี้ก็ได้หรือมันมีให้กดหลายที่อ่ะกดที่ฮีโร่ของเราในหน้าจอนี้ก็ได้ นะฮีโร่เราก็จะเป็นแบบมี3ส่วนด้วยกันส่วนแรก status นะครับเราสามารถที่จะหาของมาติดให้กับตัวละครได้เมื่อติดครบปุ๊บก็จะอัปเกรด rank ได้ <laughs> นั่นแหละอัปเกรด rank ได้ถ้าเป็นตัวละครหลักจะ evolution ได้ก็คือจะใช้ แต้มอันนี้ครับเป็นลักษณะ honor emblem คือจะได้จาก quest เนื้อเรื่องอ่ะคือเล่นไปเรื่อยๆนะครับผ่านด่านหลักๆมันก็จะได้มานะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเก็บให้ครบ24อันก็จะวิวัฒนาการเสริมขึ้นมาได้อีกนะครับ หลังจากนั้นก็มีเรื่องของ skill อัปเกรดได้นะ skill point ของแต่ละตัวละครเนี่ยจะแยกอิสระจากกันเลยคือจะมีเยอะมีน้อยอยู่ที่เลเวลครับ ถ้าเป็นฮีโร่เนี่ยจะมี skill เยอะ เยอะคือเยอะเยอะกว่าตัวอื่นเห็นไหมมีเต็มเลย ถ้าเป็น skill ของฮีโร่เนี่ยเราก็จะ แบบ ติดตั้งได้แค่3อันนะครับจะใช้อันไหนก็ equip ไปเท่านั้นเอง ส่วนตัวอื่นมันไม่ค่อยมีไงตัวอื่นมันมีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องตั้งเห็นไหมคือตัวละครที่ไม่ใช่ฮีโร่หลักอ่ะมันไม่ต้องมาตั้งพวกนี้แล้วก็สังเกตนะไม่มีเรื่องของการวิวัฒนาการนะครับ ไม่มีนะฮะไม่มี ส่วนอันสุดท้ายคือ alchemy ย่อมาจาก alchemist นั่นแหละนะมันเรียก alchemy เฉยๆนะฮะ alchemy ก็เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วคือเราหาของครบปุ๊บมันจะสามารถอัปเกรดขั้นได้นะครับและเกมนี้จะมี Awake ด้วยซึ่งต้องเลเวล60จุตินั่นเองนะครับทำให้โหดขึ้นกว่าเดิม เป็นไง นี่คือเรื่องของตัวละครนะครับแหมปรับหมุนดูอะไรได้ชัดเจนนะครับ รู้สึกชุดก็ไม่เหมือนเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะแต่ตัวละครยังคืออยู่นะฮะ เนี่ยแหละครับเรื่องของตัวละครนะครับ เรื่องของตัวละครเสร็จปุ๊บมาดูด้านล่างดีกว่านะฮะด้านล่างก็จะมีหลักๆนะฮะเช่นอันแรกเป็นเมนูเสริมนะฮะไม่ว่าจะเป็นการ setting ไหนเข้ามาดู setting อันนี้ไงกราฟิก ผมว่าแล้วทำไมไม่อลังการ เพราะว่ามันปรับเป็น smooth ไงต้องปรับเป็น excellent นะฮะก็คือจะทำให้กราฟิกเนี่ยมันสุดยอดมากนะครับ ผมก็ว่าแล้วทำไมมันดูกากๆนะครับ <laughs> ที่กากๆนี้หมายถึงเทียบกับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ก็มีระบบเพื่อนนะฮะระบบกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะกระเป๋าก็ไม่ค่อยได้เข้ามาหรอกยกเว้นมีกล่องค่อยมาเปิดอะไรอย่างนั้นนะครับส่วนด้านล่างต่อมานะก็คือ formation การจัดทีมนั่นเอง นะฮะ switch formation นะครับเห็นไหม attack กับ magic ยังไม่เปิดนะครับส่วนอัปเกรดได้ยังผมยังไม่เห็นว่าอัปเกรดได้เห็นไหมครับ ยังอัปเกรดไม่ได้นะฮะแต่คือเราสลับที่อะไรเงี้ยสลับได้ ก็ดูตำแหน่งดีๆก็แล้วกันพอดีผมมีนักเวท2ตัวไงก็แต่ว่า formation ของเราอ่ะมันเพิ่ม physics balance physics attack ก็คือจะเป็นเรื่องของการโจมตีกายภาพ ซึ่งผมไม่มีไง <laughs> นี่อาจจะสลับอย่างนี้นักธนูไปยิงแรงนักเวทก็ต้องยอมทน <laughs> ต้องยอมทน ส่วนตัวแทงช่างมันไว้อย่างเงี้ยแหละนะครับ นั่นแหละที่แตกต่างกับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ ต่อมา quest ประจำวันแนะนำให้ทำเพราะมันจะทำให้เลเวลเราขึ้นเด้งปูดๆเลยนะครับเด้งสูงมากนะครับซึ่งก็มันไม่ยากนะฮะเป็นภารกิจทั่วไปภารกิจที่แบบว่าในเกมของเราอ่ะมันเปิดระบบอะไรมาบ้างใช่ไหมนั่นแหละมันก็จะให้เราไปทำอย่างนั้นอ่ะสู้5ครั้งบ้างตีบวกบ้างอัปเกรด skill บ้างอะไรก็แล้วแต่ก็แนะนำให้ทำทุกวันมันจะได้ EXP เยอะแล้วก็ได้ของด้วยถ้าเกิดเราสะสมแต้มมันก็จะได้ของด้วยนะครับมีรางวัลเช็คอินด้วยนะ login ทุกวันรับทุกวันนะครับ achievement ก็เป็นเรื่องของก็ achievement อ่ะจะแปลทำไมวะ <laughs> achievement อ่ะก็คือเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านเช่นเลเวลสูงขึ้นนู่นนั่นนี่เคลียร์ dungeon อะไรอย่างงี้มันก็จะผ่าน ส่วน task นี่คือเป็น quest นั่นแหละเป็น quest เสริมนะครับเราก็สามารถที่จะ ไปทำตาม ภารกิจที่มันบอกได้ซึ่ง task นี่จะเปิดตอนที่เรามีกิลแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะให้เราไปทำนู่นทำนี่ก็ไปทำตามที่เขาบอกได้นะครับ แล้วก็มี guild task เสร็จก็จะมี main task อันนี้คือจะเป็น quest หลักแล้วก็มี quest ย่อยด้วยนะครับคือกดดูได้เลยมันก็จะมีบอกให้ไปทำอะไรบ้าง กดตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็คือตรงนี้มันจะเป็นบอกว่าให้เราไปทำอะไรบ้างนะครับ เนี่ยแหละก็คือเป็นเรื่องของ daily quest นั่นเอง ต่อมา team up นะครับ team up อันนี้คือจะเปิดตอน level 40 คือจะเป็นระบบ เพิ่มเติมขึ้นมานะครับคือเอาเป็นว่าเป็น dungeon พิเศษอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มีระบบกิลด้วยตอนนี้ผมมีกิลเรียบร้อยแล้วนะครับกิล Evolution ขอขอบคุณท่านนีโอด้วยนะครับที่รับผมเข้ากิลนะฮะในกิลก็มี อันนี้มีอันนี้ครับ Territory นะฮะ Territory กดเข้าไปดูครับ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว ไอ้ Territory ของเกมนี้ก็คือเป็นนี่ไง เป็นกิลไง เป็นบ้านกิลไง เนี่ยก็เดินได้ ระบบโคตรเยอะนะครับอันแรก start dancing คือเต้นจำได้ไหมเนี่ยแหละ ระบบเต้น นะฮะก็ดูได้ครับ เต้นไปก็ได้ตังไปนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ได้รางวัลทั้งหมด 30 ครั้ง เอาเป็นว่าท่านผู้ชมไปกินข้าวหรือทำนู่นทำนี่อยู่อ่ะก็ให้มาเต้น <laughs> จะได้รับรางวัลไปนะครับ เดี๋ยวหยุดเต้นก่อนนะ ต่อมาก็มีกระเป๋าก็ดูที่นี่ได้นะครับ ดูได้เหมือนกัน แล้วก็มี task ใช่ไหมก็คือไอ้ quest guild นั่นเองนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดของกิลเราได้เหมือนข้างนอกนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดกิลอื่นได้เผื่อใครจะย้ายกิล นะฮะแล้วก็ team up อันนี้คือยังไม่เปิดอย่างนี้บอกนะครับ ต้องเวล40 แล้วก็ในนี้ก็จะมีNPC อยู่ด้วย ซึ่งจะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะฮะ คนแรกเลย Quest Giver นะครับ คนนี้คือให้ Quest นั่นเองนะครับ ก็มีทั้ง Guild Funding Quest Guild Construction Task นะครับ อ่ะ รับ quest กันหน่อยดิ โอ้โห มีให้รับเต็มเลย รับสิ รออะไรจะได้ไปทำนะฮะ กด claim all ก็ได้นี่หว่านะคือ ดูจากชื่อก็คือทำ quest แล้วมันจะได้ของแต้มกิลอ่ะ เนี่ย รับให้หมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำ quest ใช่ไหมเราก็จะได้พวกแต้มเกียรติยศอะไรมาของกิลก็มา redeem นะครับแลกของได้เห็นไหม ต้องมารับที่คนนี้นะครับ แม่สาว เรียกว่าอะไรเดี๋ยแม่สาว pirate นะครับโจรสลัดนะฮะ ต่อมาแมวเหมียวครับ Postcat นะครับ คือ Postcat เนี่ยเหมือนกับว่าเพื่อนเราส่งหัวจงหัวใจหากันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันยังไม่มีไง เขายังไม่มีใครส่งอะไรมาให้เราเราก็ยังรับไม่ได้นะฮะ ก็ Home Ministry นะครับ คนนี้นะน่ารักนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่สำหรับหัวหน้ากิลเลย ไม่ว่าจะอัปเกรดกิลนะฮะไม่ใช่อัปเกรดกิล ไม่ว่าจะอัปเกรดกิลนะเนี่ยเราสามารถ spend 20,000 construction point ได้ ซึ่งไอ้เจ้า construction point ก็ได้จาก quest ไงจำได้ไหมได้จาก quest นะครับ นะนี่คือ construction point นะฮะต้องเป็นหัวหน้ากิลหรือ officer ถึงจะมาอัปเกรดบ้านได้นะครับ แล้วก็จะมีบอกด้วยนะว่า guild bonus นะมีอะไรบ้างนะฮะนี่นะ นะ แม่ ต้องอันนี้เราคงได้แค่เนี้ยต้องเลเวล15ถึงจะได้ของขนาดนี้นะครับโอ้โหมีฟอสซิล T-Rex ด้วย <laughs> เนี่ยก็คือหัวหน้ากิลอ่ะเป็นคนจัดการนะครับ สุดท้ายละ construction officer อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการอัปเกรดนั่นเองนะครับ ก็มีหลายอย่างเลยมีเล้าใช่ไหมเจ้ากิลเล้าอันนี้นะอันนี้คือถ้าอัปเกรดแล้วมันจะเพิ่มจำนวนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเลเวล1เนี่ยก็จะ 30 คน พอเป็นเลเวล2นี่คือ 34 คนนะแล้วก็อัพไปได้ยันขั้น 5 นะครับ ถ้าจะขึ้นขั้น 6 เนี่ยกิลต้องเวล2ก่อน อะไรอย่างนั้นนะครับเนี่ยแหละคือ guild lounge นะครับ ต่อมา library นะฮะห้องสมุดนะครับห้องสมุดของเกมนี้นะฮะก็ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเหมือนโบนัสอะซึ่งอันแรกที่เราสามารถเรียนได้ก็คือนี่ครับ เราจะทำให้ได้เงินนะสูงขึ้น 15% เป็นไงล่ะ แต่เรียนทีชั่วโมงหนึ่งอ่ะ1วันกับ6ชั่วโมงคิดดูแล้วกันนะครับ คือเป็นเหมือนกับ buff นะเป็นเหมือนกับ buff นะครับ library นะฮะ warehouse นะฮะก็เป็นคลังของกิลนั่นเองนะฮะก็เราสามารถเอาของเขิงอะไรมาไว้ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ factory นะฮะ factory อันนี้คือเป็นเรื่องของการ craft นั่นเอง นี่นะครับเอาไว้ awaken gem นะครับ ใช้ในการ awake ตัวละครนั่นเองที่ต้องเวล60อ่ะ สังเกตนะว่ามา craft มาอะไรกันที่นี่เห็นไหม นะครับ แล้วก็มีกำหนดด้วยนะวันหนึ่ง merge ได้กี่ครั้ง <laughs> คือต้องอัพไอ้ factory ขึ้นมาเพื่อที่จะ สร้างไอ้นี้ได้เยอะๆ เรียกได้ว่ารายละเอียดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต่อมา training hall นะฮะ training hall นะยังปิดอยู่ฮะ ยังสร้างไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยังสร้างไม่ได้ ยังเข้าไม่ได้เพราะว่าหัวหน้ากิลยังไม่ได้สร้าง training hall นะครับ เมาส์ก็เช่นเดียวกันสัตว์ขี่นะครับ ก็หัวหน้ากิลยังไม่ได้สร้างนะฮะ สรุปเลยคือโคตรเยอะครับ เกมนี้ระบบกิลเยอะมาก และ NPC ยังไม่หมด ยังมีอีก 2 คนนะครับ forecast ทั้งคู่นะฮะเอาไม่ใช่อันนี้ forecast ตรงนี้ อ๋อ อันนี้ก็คือเป็นเกี่ยวกับ คือเขาบอกว่ากิลของเราเนี่ย มันจะมีสิทธิประโยชน์อะไรมั่งเช่น crystal mine นี่ไง ใช่ไหม แล้วก็มีพวกแบบพวก awake การ awake อ่ะมี skill ใหม่อะไรอย่างงี้ พวก guild boss อะไรอย่างเงี้ย คือเขาเป็นคนบอกเฉยๆ ว่าในกิลเข้าร่วมกิลจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง คนสุดท้ายครับ Minister นะฮะ ก็คือเอาแต้มกิลที่เราได้เนี่ยมาใช้ในการแลกเปลี่ยนของนะครับ รายละเอียดเป็นไงครับ เยอะมากนะครับสำหรับกิลของเกมนี้ก็อย่าลืมเข้ามาช่วยกันสร้างกิลให้มันเจริญรุ่งเรืองนะฮะ คือระบบเยอะจริงๆ ตอนที่เป็นญี่ปุ่นอ่ะผมก็ไม่ได้แปลไอ้พวกนี้ไว้เยอะ เพราะผมลืม นะพอมาเป็นอังกฤษแล้วมันง่ายขึ้นเว้ยผมไม่ต้องใช้ skill อะไรในการแปลมาก เอาเป็นว่ากิลแนะนำให้อยู่แล้วก็แนะนำให้ทำ quest ซะ รายละเอียดเยอะจริง ๆ ครับ อ่ะแล้วก็ระบบข้างล่างก็จะเป็นหลักๆใช่ไหมครับ แล้วมันยังมีอีกระบบในเมืองนะครับ เราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นก่อน เลื่อนขึ้นมาข้างบนเนี่ยจะเป็น PVP ก็คือเราก็มาสู้ PVP นะครับ ก็ดูแต้มพลังของเรานิดนึง เราสู้ใครไหวบ้างนะครับ ผมน่าจะคนเนี้ยน่าจะไหว นะฮะ แล้วก็ถ้าอันดับเราสูงขึ้นเนี่ย เราก็จะได้ เรียกว่าอะไรได้เงิน cash ด้วยนะ คือยิ่งเราไปได้ rank สูงขึ้นอ่ะ เราก็จะได้เงิน cash อ่ะเยอะ เพราะนั้นก็แนะนำให้มาลงครับ ซึ่งวันหนึ่งจะลงได้5ครั้งนะครับ อ่ะ บวกกันเลยครับ ไม่รู้ไหวไม่ไหว โอ้โห คนนี้โคตรเท่เลย อยากได้ พลังผมเยอะกว่าครับ เลเวลผมก็เยอะกว่า โอ้โหร่วงไหมครับ สังเกตนะตัวละครเนี้ยเป็นพระเหมือนผมแต่ชุดแตกต่างกันใช่ไหมมันมีเรื่องระบบ costume ด้วย บวกครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋งโกเลมเพิ่งมาทำไม เรียบร้อยนะฮะนี่เห็นนะก็ได้แต้มเกียรติยศของ PVP ด้วยซึ่งเอาไปแลกของได้แล้วก็ได้เงิน cash ด้วยเห็นไหมครับเพราะว่าผม up rank ขึ้นมานะก็จะได้เงิน cash นะเราก็จะได้เอาไปเปิดกาชาปองต่อไป อย่าลืมมาลงนะฮะลงได้5ครั้งต่อวันนะครับแล้วก็อย่าลืมเซตทีมด้วยนะ defense นะฮะเซตทีมที่เก่งที่สุดของเราเอาไว้ด้วยนะครับเพราะเวลาคนอื่นมาบวกเราอ่ะเขาจะเจอทีม defense ถ้าเกิดไม่ได้ตั้งไว้ก็คือเรียบร้อยเลยครับโดนคนมาตีเละเทะนะฮะ และอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนเซตพวกเนี้ยถ้าเกิดสู้ไม่ไหวดูแต้มแล้วสู้ไม่ไหวก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเซตที่เจอได้ นะครับเนี่ยแหละ เป็นเรื่องของ PVP นะครับเลื่อนลงมากลับมาที่เดิมนะทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นมังกรคือเปิดกาชาปองนั่นเองนะครับก็จะมีแบบเปิดแบบแพ็กเกจธรรมดาซึ่งอันนี้มันฟรีวันละ5ครั้ง นะแล้วก็เปิด9แล้วก็แถม1ได้นะครับคือลด 10% นั่นเองลองเปิดดูดิ นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่ใช้ในการ ติดตั้งให้ตัวละครซะส่วนใหญ่อ่ะ นะส่วนนี้ก็คือจะเป็นใช้เงิน cash นั่นเองนะฮะซึ่งก็จะมีแพ็กเกจแบบซื้อ9แถม1เหมือนกันนะซื้อ9แถม1แล้วก็จะฟรีทุกๆ2วัน นะจะฟรีนะก็ถ้ามีเงิน cash ก็ลองมาเปิดได้ครับผมมีแค่280เองเปิดเลยแล้วกันนะ มีแค่อันเดียวก็เปิดเลยครับ มีโอกาสได้ตัวละครนะครับถ้าอย่างเงี้ยน่าจะได้ตัวละครแล้วล่ะชิงโอ้โห3ดาวด้วย Shadow Hunter นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเธอเข้าไปอยู่ในทีมนะฮะ <laughs> แล้วผ่าน quest ด้วยนะ ผ่าน quest ด้วย เนี่ย achievement นะครับโอ้สุดยอดสุดยอด นี่คือมังกรนะไม่ได้มาสู้แต่อย่างไรมาเปิดกระจับปองนั่นเองเลื่อนกลับมาที่เดิมก่อนนะครับทีนี้มันก็จะมีอีกเลื่อนไปทางขวานะครับอันนี้ที่ผมบอกครับคือ costume นะฮะกดที่คนนี้ได้เลยครับคนนี้ชื่อโลลิต้านะฮะ กดปุ๊บเนี่ยก็จะมี costume เห็นไหม ที่คนอื่นแต่งตัวไม่เหมือนเราเพราะ costume ตรงนี้เนี่ยมันจะมีมากกว่าตอนที่เราตั้งตัวละคร มันจะมีมากกว่านะครับเห็นไหม เดี๋ยว discard ก่อนไม่เอาไม่เอานะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวกดที่นี่กดที่นี่กดที่นี่ นะฮะ ก็มาเปลี่ยนได้นะครับมาเปลี่ยนได้แล้วก็แมวนี้ก็คือ ไม่มีอะไรนะครับตัวเดียวที่อยู่ในกิลเนี่ยแต่ว่ากดแล้วไม่มีอะไรนะครับส่วนในแมวตัวนี้อันนี้คือขายของเห็นไหมขายของ ก็จะ refresh ตามเวลา3 ทุ่มทุกวันนะครับก็คือ2 ทุ่มบ้านเรา ก็ลองดูว่าเรามีของที่เราต้องการไหมนะซึ่งไอ้พวกนี้ไม่ใช่ตัวละครนะมันเป็นแค่เศษเป็นจิ๊กซอว์ ถ้าตัวไหนที่เรามีแล้วเนี่ยมันก็ไป up ดาวได้ไงเก็บสะสมไปเยอะๆแล้วก็ไป up ดาวแต่ถ้าเกิดยังไม่มีก็ซื้อมาสะสมครบก็จะสามารถจ้างคนนั้นมาได้นะครับก็เหมือนเกม RPG ทั่วไปนั่นแหละ เลื่อนไปทางขวาอีกนะอันนี้ก็จะมีไอ้ตัวนี้อยู่ครับ เป็นเรื่องของการ เรียกว่าอะไรดีล่ะ จะเรียกว่าอัปเกรดก็ไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ได้ก็คือผมจะบอกว่าไอ้ตั้งแต่อุปกรณ์เลเวลสูงๆขึ้นมาเนี่ย บางทีมันหาไม่ได้ไงเราต้องใช้วิธีการ combine หรือผสมกันขึ้นมานะครับไอของพวกเนี้ยนะ ของพวกเนี้ย มันบางทีมันหาไม่ได้ไงเราต้องผสมผสมขึ้นมานะครับ อ่ะก็ ถามว่าดูตรงไหนก็ดูตรงไอฮีโร่ของเราอ่ะเนี่ยกดที่ฮีโร่ก็ได้คือเดี๋ยวมันจะเริ่มมีของที่จะต้องใช้เลเวลสูงขึ้น ตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวกลับที่เดิมก่อนนี่แล้วกันเอาหงอคงก็แล้วกันเนี่ย เห็นไหมมันจะมีใช้อันนี้เห็นไหมครับ ต้องเลเวล15ขึ้นไปนะครับนี่อันนี้เป็นต้นนะครับต้องใช้2อันด้วยนะครับ ต้องเลเวล15เดี๋ยวจะอัปเกรดเลยเพราะว่ามันอัปเกรดเลเวลได้นะครับถ้าเป็นตัวละครทั่วไปตรงนี้นะครับนี่ กินหนังสือ XP ไป เอาเวล15เลยลูกไปเอากดค้างก็ไม่ได้ โอเคเวล15แล้วนะฮะนี่ก็จะใช้อันนี้ได้นะ ต้องไปที่ gadget นะครับนี่ เห็นไหม enchant ได้นะครับก็คือ enchant เนี่ยคือเราไม่ต้องไปหาแมวตัวเมื่อกี้ก็ได้ก็คือเราถ้าเกิดเรามีของครบเนี่ยเราก็มาหลอมนะครับใช้คำสั่ง gadget ได้เลยมันก็จะผสมให้เลย นะฮะเนี่ยมันก็จะติดตั้งให้ตัวละครได้เลยเห็นไหมครับ เป็นไงติดตั้งครบก็อย่าลืมเพิ่ม ความ rare เข้าไปด้วยนะครับนี่เป็นไงช่วงนี้ก็ติดของก็ได้รัวๆเลยเห็นไหม <laughs> เลเวลสูงตามที่กำหนดแล้วนะครับอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าเลเวล เราเพิ่มคลาสขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเมื่อถึงระดับหนึ่งเราจะปลดล็อก skill ใหม่มาใช้ได้ คือต้องปลดล็อกก่อนนะ คือมันจะอยู่ตรงนี้แหละคือต้องปลดล็อกก่อนถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยจะเริ่มแบบว่าเลือกอาวุธได้เยอะขึ้นแล้วแต่มันก็จะมี recommend ไว้นะ <laughs> พยายามเลือก skill เลือกอาวุธที่เขา recommend ไว้อย่าไปเลือกอันอื่น มันเริ่มมีให้เลือกแล้วไงเมื่อเลเวลสูงขึ้น นั่นแหละก็คือไอตัว raccoon ตรงนี้แหละไม่ต้องมาหาก็ได้นะไม่ต้องมาหาก็ได้นะครับยังเลื่อนไปได้อีกไหมไม่ได้แล้วนะครับหมดแล้วเลื่อนมาขวาสุดตรงนี้ไม่ได้ละ นะฮะแล้วก็บนล่างขวาเรียบร้อยมีซ้ายครับ <laughs> นี่ซ้ายนะครับแล้วคนที่เป็น จะเรียกว่าอะไรสาวแว่นคนนี้นะเขาก็จะบอกว่าตอนนี้เรามีตัวละครอะไรบ้างและยังไม่มีใครบ้างเห็นไหม ก็จะมีบอกด้วยครับว่าเรามีจิ๊กซอว์ของเขาเท่าไหร่ละสังเกตตัวละครเกมนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกันกดดูรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับโอ้โหน่ารักน่าชัง แหมเห็นปุ๊บก็อยากได้สตาร์ไลท์นักเวทนะครับไอคนนี้ที่อยู่ใน ไอบ้านกิวใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าก็มาดูเฉยๆนะครับมาดูเฉยๆเลื่อนไปอีกได้ครับอันนี้เป็นมนต์อสูรนั่นเองนะครับเป็นมนต์อสูร ก็จะเริ่มเปิดเมื่อผ่านด่าน2กว่าๆจะเปิดมานะครับกดเข้ามาดูได้นะครับสามารถตีบวกได้นะครับ enchant นะครับโดยที่เราต้องมีของพวกนี้ให้ครบก็จะตีบวกได้ของพวกนี้ก็หาจากไอ้ dungeon ลอยฟ้า dungeon ตั้งแต่แรกแล้วที่พูดไปตั้งแต่แรกนั่นแหละก็สามารถที่จะใช้พวกนี้ในการอัพได้นะครับหรือถ้าเกิดไม่มีของพวกนี้ใช้เงิน cash อัพได้ครับ ใช้ <laughs> เงิน cash อัพได้ เดี๋ยวก็มาส่องดูแล้วกันว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะนี่คืออควาเรียสนะฮะอควาเรียส แล้วมีใครอีกเจมินี่นี่ราศีเมถุนนะครับโอ้น่ารักน่ารักสองคนเลย ทอรัสนะครับราศีพฤกษ์ใช่ไหม แล้วก็ Sagittarius นะฮะนี่ราศีธนูนะฮะ ก็มาลองเลือกกันดูเองก็แล้วกันนะครับว่า เจ้าโมโนสูนของเราเนี่ยเหมาะชอบตัวไหนก็เลือกคนนั้นไม่ต้องคิดมาก <laughs> ไม่ต้องคิดมากนะนี่ก็หมดแล้วนะครับ ก็คือฉากหลังของเมืองเราก็เลื่อนได้เยอะเหมือนกันบนล่างซ้ายขวาเลื่อนได้หมดเลย แล้วก็บางระบบมันก็จะซ้ำๆกันก็คืออย่างไอ้แรคคูนหรือหมีแพนด้าวะ
Do you know her?
นั่นแหละสักอย่างนะก็สามารถที่จะทำตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปหาพวกมันก็ได้ นะครับเนี่ยเห็นไหมเอนชงเอนช้าอะไรตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยแหละก็คือจะเป็นระบบหลักๆของเกมนี้นะฮะ
Come on, let's play with fire together.
ซึ่งแน่นอน ครับเลเวล เท่านี้มันยังเปิดไม่หมดหรอก ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ใน dungeon เราเนี่ยโลกเนี่ยมันจะใหญ่มาก <laughs> ใหญ่มาก ยาวมากนะครับ แล้วก็มีการแบบอะไรอะ dungeon พิเศษมันก็จะเปิดขึ้นมาเนี่ยไอ้พวกที่ล็อกๆอยู่เห็นไหมผ่านด่าน 5 จะมีปราสาทลอยฟ้า ผ่านด่าน 4 จะมี Demon Abyss อะไรอย่างงี้เป็นต้น นะครับก็ลองมาเล่นดูแล้วกัน คือสรุปเลยคือระบบการต่อสู้เยอะมาก ระบบกิลคือโอ้โหโคตรเอาพี่มหา มีอะไรให้ทำเยอะนะครับ ไม่ใช่เกมขี้ๆเกมเล่นๆนะสำหรับอันนี้นะฮะ อ่ะแล้วระบบเสริมของเกมนี้มีอะไรอีกนะครับอันนี้ที่มันขึ้นแดงๆ อันนี้ก็คือมีอะไรบางอย่างที่ทำได้นะครับ ก็สามารถที่จะลองเข้ามากดดูนะอย่างเช่นถ้าเกิดเมื่อกี้ตอนแรกที่ท่านผู้ชมดูเนี่ยถ้าสังเกตนะ มันจะมีรูปมังกรขึ้นอยู่ตรงนี้ อันนั้นคือมีเวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ย มันก็จะขึ้นแดงๆอย่างเงี้ยแจ้งไว้แถวๆนี้แหละ นะครับ อ่ะระบบเสริมของเกมนี้นะกดที่รูปตัวละครได้นะครับ ก็ เปลี่ยนรูปได้คือผมจะบอกว่าล็อกอินด้วย Facebook อ่ะมันจะ ขึ้นเป็นรูปเราใน Facebook เลย <laughs> นั่นแหละนะ อ่ะต่อมานะฮะก็จะเป็นพวกรางวัลทั่วไปแล้วของเกมนี้นะเนื่องจากมันเป็นเกมจีนนะเนาะมันก็จะมีแบบว่ารางวัล 7 วันใช่ไหมล็อกอินเข้ามา 7 วันได้อะไรบ้างอย่างนี้อีเวนต์ช่วงนี้มีอะไรบ้างแน่นอนครับ พวกล็อกอินประจำวันเลเวลอะไรเงี้ยคือถ้ามันขึ้นจุดแดงๆอย่างเงี้ยคือให้เข้ามาเลยแสดงว่ารับอะไรได้บางอย่างนะครับ อย่างตอนนี้ผมก็รับหัวใจได้ นะครับ หัวใจนี่คือ Energy เกมนี้นะครับ ก็จะมีแจกฟรีทุกวันตามเวลานี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมลบ1ชั่วโมงสำหรับเวลาไทยนะครับ อ่ะ gift นะฮะของขวัญนะฮะอันนี้ก็ เข้ามากดรายละเอียดดูได้นะครับว่าเป็นกิจกรรมช่วงนี้ มันมีอะไรบ้างนะครับ คือตอนนี้ก็มี Stage Gift นะฮะก็คือผ่านด่านไปตามที่มันกำหนดก็จะได้ของ ก็มีเวลาหมดด้วยนะ ดูดีๆนะฮะมีเวลาแค่โอ้โหจะไม่ทันแล้วมีเวลาให้3วัน ผมจะเล่นทันไหมเนี่ย ระบบ VIP มีเช่นกันนะครับ เติมเงินเกมนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ VIP ไปด้วย นะฮะ Ranking ก็บอกแค่ว่าใครเป็นที่หนึ่งของโลกในมุมต่างๆนะทั้ง PVP Arena พลังกิลอะไรอย่างงี้มีบอกหมด แล้วก็ shop นี่คือไอแมวนั่นแหละก็คือเห็นไหมอย่างที่ผมบอกคือบางระบบเนี่ยไม่ต้องกด ไม่ต้องเลื่อนไปหาก็ได้ มันสามารถที่จะทำได้ที่เดียวกัน นะครับ และนี่ก็คือระบบคร่าวๆนะครับของเกมนี้นะ Heroes Warsong นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีรายละเอียดหลายๆจุดเนี่ยที่แตกต่างกับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น คือผมไม่แนะนำว่าให้ไปเล่นเซิร์ฟไหนก็แล้วกัน แล้วแต่ความชอบ ชอบญี่ปุ่นก็เล่นญี่ปุ่น <laughs> ชอบอังกฤษก็เล่นอังกฤษเท่านั้นเองนะครับ มันรายละเอียดมันแตกต่างกันเล็กน้อย แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดที่แบบว่าทำให้เกมเปลี่ยนไปเลยนะฮะนี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะฮะกับเกม Heroes Warsong นะฮะก็ผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณครับ